ลูกมีดีค่ะ
ลองก็สอนน้ำมุน
พาพี่น้องเข้าป่าหาหน่อไม้ หาหน่อไม้หาฟืน
ครับมึงไงผมเรื่องมึงหุย ไหน ก็อุ้ยสองโนหามือยัง วันนี้ไม่ขอขอได้อยู่
ตาก็บ่ค่อยเห็นหง ไอ้มีไงแต่หลายปานไหน
สองโนเอ้าขึ้น
สองหน่อ อู้หน่อคืออ้วนคือคนถือเถอะ
เคลียร์หาเอา ทำไมเคลียร์มันก็หาว่ามันอวบ
เอาหน่อไม้เหี่ยวเอาได้บ่
สองโนบอกไงกัน
สิเอาได้บ่
มันตรงนี้ก็ขอ
โอ้ยบ่ได้
มันสูงเดี๋ยวมันต่ำต่ำ
บ่ได้แหบดอก
แหบขาอ่อนดอก
แต่แต่ขาแกนะ โอกาสเอาพื้นก็ยังไม่ออกไป หาอยากหากินพี่น้องหารอบ้านบ่ได้ไปใกล้น้ำโมมัน ไปใกล้มันห่อน โอ้ยอ้วน ออกขาวจุนพูน ออกไปก้อนนอกบัดนี้ เออเออโอ้ยโกตา โอ้ยเป็นยังดอกผิวงาม <laughs> ผิวงามข่อยบ่เหลือ
เขายังมาอยู่แต่เขาบ่มี
อุ้ย ปวกไง อุ้ยพ่อ
ว่าจะเฮ็ดเบื่อไปถูพูนพูนเพิดเพิดพูนพูน
อันนั้นว่าจะเฮ็ดเบื่อแม่นว่าจะเฮ็ดเบื่อ
ดึงดึงคือเราก็ต้องเบื่ออยู่ในเพิ่นป้าป้าเพิ่นตาเพิ่น
เรื่องเขายังมาเนาะเออแต่เขาไปทำใหม่บอกเขาไม่ซื้อแต่เขาไปได้เนี่ยนั่งกิน
นี่ไงอันนี้กล่องว่าท่านมาเพิ่นดึงเฮ็ดไว้ล่ะ
ว้ายตกจังเลย อ่ะถือถือถือแล้วก็แอคใส่กล่องเลย
ธรรมดาแล้วคนพอเห็น
นี่น่ะเฮ็ดปวกตัวนี้มันบ่หลาย
เออมันบ่หลายได้
ดีเดี๋ยวมีคนมาขอก่อน
นี่เหลือมันออกเรียกนี่
นี่เหลือเข้ามามันเนี่ยทำมาจาก
ใส่แก้ใส่หนอใหม่ค่ะพี่น้อง พี่โฟกัสดึงเลย
เขาดึงหรือยายยายดึงก็ได้
เก็บเลยเก็บเลย
พี่ดูโฟกัสดึง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปมันขาวของ
เดี๋ยวแกงใส่หนวดใหม่พอดีพี่น้องยะ เอาใส่คุ อืมเอ้ยมีแห้ง
เป็นเจ้าหมูตัวนี้ เดี๋ยวเป็นไงเขาไม่มี
ยายให้จำทัน ตอนเลย
ก็เล่นนะ เอิญ
หาหน่อใหม่ทึ่งหา เห็ดนะคะได้ฟืนได้เห็ดนะคะ มาหาหน่อใหม่กับฟืนจะได้เห็ดปวก
หมานสามเด้ง เอาตัวเปิด
หมานสามเด้งจ้า